สำหรับปัญหาในครอบครัวนะครับโดยปกติแล้วก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อน ที่เกิดขึ้นในสังคมของพวกเรานะครับ และปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวที่เข้ามาสู่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์ ที่อยู่ในลำดับต้นๆนั่นก็คือสิทธิของบุตรนอกสมรส ก็คือมีคนมาถามว่า บุตรนอกสมรสนั้นจะมีสิทธิ์ตามกฎหมายยังไงบ้างเพราะว่าเวลาพ่อตายแม่ตายก็จะมานั่งเถียงกันว่าใครมีสิทธิ์จะได้รับมรดกบ้าง มาทำความเข้าใจกันนะครับ บุตรนอกสมรสก็คือบุตรที่เกิดขึ้นจากพ่อแม่ที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมายแม้จะอยู่กินแบบผัวเดียวเมียเดียวนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าลูกที่เกิดขึ้นนั้นจะกลายเป็นลูกชอบด้วยกฎหมายของทั้งพ่อและแม่เพราะตามกฎหมายแล้ว ลูกที่เกิดขึ้นจากผู้หญิงนะครับก็จะถือเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของแม่เพียงฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนของพ่อนั้นโดยปกติเราก็ยังเรียกว่าลูกนอกสมรสอยู่ สิทธิที่จะเกิดขึ้น ที่จะเกี่ยวพันกับพ่อนั้น จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ พ่อมีการรับรองนะครับ อาจจะเป็นการรับรองโดยพฤตินัยไปจดทะเบียนรับรองบุตรอย่างนี้เป็นต้นก็จะทำให้เกิดสิทธิ์ ในการรับมรดก ทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับสิทธิอย่างเดียวที่ได้จากความเป็นพ่อเมื่อมีการรับรองบุตรไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนรับรองบุตรหรือ เป็นการ รับรองโดยพฤตินัยนะครับโดยพฤตินัยก็หมายความว่ารับรองต่อบุคคลทั่วไปหรือวิธีการซึ่งกฎหมายรับรองว่า ผู้เป็นพ่อรับรองว่าเด็กคนนี้เป็นบุตรนะครับก็จะทำให้ได้รับสิทธิ์ในการสืบทอดมรดกของผู้เป็นพ่อนะครับส่วนการจะทำให้ลูกนอกสมรส กลายเป็นลูกในสมรสหรือจะทำให้ ลูกกลายเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้เป็นพ่อนั้นนะครับจะมีวิธีการยังไง เราก็จะหาเวลามาพูดคุยและทำความเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเดียวที่ท่านจะควรจำไว้นะครับ ในเรื่องของลูกนอกสมรสคือ ลูกมีสิทธิ์ใน ทรัพย์มรดกหรือสิทธิต่างๆเกี่ยวกับผู้เป็นแม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่การที่จะมีสิทธิ์ในส่วนของพ่อนั้นจะต้องได้ความว่า มีการรับรองบุตร และ มีการรับต่อบุคคลทั่วไปว่า ลูกคนนี้เป็นลูกของผู้ชายนั่นเองนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดก็ขออนุญาตแนะนำ ผู้ชายนะครับหรือว่าผู้ที่เป็นพ่อนั้น นะครับ การจดทะเบียนโดยชอบด้วยกฎหมายคือทางออกที่ดีที่สุดของการแก้ปัญหาลูกนอกสมรสหรือปัญหาในครอบครัวอีกหลายๆประการที่ว่าจะเกิดขึ้น นอกจากนั้นก็ยังทำให้สถาบันครอบครัวเราเข้มแข็งด้วยครับ